บุญครับตั้ง อาจารย์สรพิษพินโยครับเพราะว่าผู้ ถือว่าให้ผู้ให้กำเนิดนักร้องมาหลายชีวิตก็แล้วกันครับ นะผมก็อีกผู้หนึ่งที่เพิ่น ป้อนความรู้ความสามารถให้มากก็ได้พอสมควร นะครับ รู้สึกว่าเราเห็นบุญส่วนกุศลหาลูกสาวเรา นะครับถือว่าพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาให้เกียรติเราหลายศิลปินก็พร้อมหน้าพร้อมตากันมานะครับโดยเฉพาะที่จริงก็นักร้องยังเหนื่อยอยู่เลยครับ ก็ ฮอดครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าหัวละเพิ่นถ่าอยู่ บ่ทันฮอดคิวขึ้นเด้ออาจารย์เด้อ เอ้ย แม่นบ่เหรอ โอ้เพิ่นขึ้นที่นึงแหละเนาะ อันว่า <laughs> ว่าเลี้ยงพระเดี๋ยวป่วยที่เฟกไว้นะที่เฟกไว้กันนะ จะฝากเข้าจะฝาก <laughs> กันโดยเฉพาะอาจารย์ดาวดอนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หนึ่งเด้อกับขอคารวะกับอาจารย์ดาวครับแล้วก็อาจารย์ศักดิ์สยามพิชินศักดิ์สยามเพชรชมพู่แล้วก็อาจารย์เถานักดนตรีและอ้วนคำชัยอี หลายๆท่านนะครับที่เอ่ยนามมาถึงเนาะ เอามาเห็นพระคือเห็นเรียงหนึ่งยังไง พระเป็นฤทธิ์ดวงไหม ว่าเป็นพระบ้านเฮาดอกพระแม่งเล่าคนดอก ปิดเอฟเฟกต์ไว้นะ <laughs> พระเราเป็นฤทธิ์ดวงเราก็เลยไปหาหมอ หมอเขาก็เลยว่าเนาะเรายางไปมันกินดังเพราะฤทธิ์ดวงอ่ะ หมอก็เลยถามว่าอ่าหลวงตาเป็นอะไรมา เป็นฤทธิ์ดวงไหม เอา <laughs> งั้นเดินเดินไปห้องเบอร์เกตแล้วกลับมาใหม่ย้อนมาใหม่นะพระนะ ยางไปห้องเบอร์เกตกลับมายุ่งอยู่ในพระไปฆ่าป่าเหลียง <laughs> ย้อนมาว่าไม่ใช่กลับมาเลยแบบเนี้ยไปไปรอที่ห้องห้องอีกเบอร์หนึ่งนะเบอร์สามก็ได้สนะไปไปเขาก็จับมัดพระเด้มัดขึ้นห้องอะไรกันมัดคือเขาสีใส่ห่วงนี่ไหม มันหมอผู้ซอยผู้ซอยหมอเป็นตาก็ดีบ่เนี่ย จุงเข็นลองจ้องลองจ้องไปมัดละ มัดขึ้นแล้วเรามัดแล้วแล้วสิแล้วสิยกหาแหนบไหม หาหาหามีโกนไหมมาแถขนดากอันทอง <laughs> จกไปจกมาบ่เห็นเด้ยังไปก็เลยเห็นแหนบน้อยเลยเนี่ย พระพระพระงานคายุ่งเสียวน่ะ นี่ครับ พระมันอุ้ยเนาะไอ้อย่างโอ้ยเนาะ พระใจที่ขาดเอาไปข้างมาลบบานเนี่ย หมอยังกึกกึกกึกมาเอ๊ะเอายังไงวะสันวะ หมอนั่นก็เลยว่าหมอเอิญ เอิญคนผู้ผู้ซอยหมอไปไปคุยกับมาโดนเติมยังออกมาหมอยางมันนกดเด่น มาว่าว่าหน้าว่าหลังใส่ถุงมือเลย มือจกดาบพระแล้วเนาะ จกงัดหน้างัดหลังงัดหน้า เออจกจกหาดิสิดวงไหม เอ๊ะไม่มีนะ ไม่เป็นที่ดวงนะ วันนี้พระแล้วเก็บดาบเลยคนมันเป็นที่ดวงหนา คนเป็นที่ดวงหนังพระนะพระ พระว่าเอาเหรอ งั้นต้องเปลี่ยนเพชรรักษาใหม่แล้ว จะได้จะเอามือนนมันจกดังแล้วเนาะ จกดังพระไหม พระแล้วก็เหม็นขี้ของ จกวันนี้กัน หมอวิการว่าดิอ่าขอโทษนะพระอาจารย์นะนั่นน่ะ อ่าลิซิดวงมันเน่าแล้วเหม็นหน่อยก็ทนเราพัน คอยว่าได้เป็นมีชิดคอยว่าได้เป็นคอยเหม็นลิซิดวงคอยเหม็นขี่อยู่มือเจ้านั่นไหม อะไรจะว่าอะไรเวลามันหน่อยเอาสักทีละจะว่าหลายเลยถอดว่างันเอาสองคนก็เด่นไปเลยแต่พอยังต่อยหลอดเนาะ เอาเพลงนี้อ่าเจ้าหลินละเพื่อนก่อนเลยเนอะ เพลงนี้อัดอัดอยู่ห้องอาจารย์สรเพชรพินโยเด้เพลงตอบเมียใช่กัน อ่าทั้งอาจารย์นวดรก็มาให้เรียนเหลียงเสียงประสานน้ำอยู่ แต่เป็นหลายเพลงอยู่เราเพิ่นเขียนให้แต่ว่าหางบ่มีเวลาร้องเพลงบ่ดังพอสิบ่ดังบ่ได้ร้องนะเอา คือลำเพื่อนซะก่อนเด้อ ต้องเมียใช่กันมานะ เอาก็แสดงความดีใจครับทั้งอาจารย์สรเพชรพินโยเด้อพี่น้องมาให้เกียรติหลาย อ่า ละโทรว่าติดดอกเมียน้อย สิโทรไปหาเมียใหญ่ เมียใหญ่บ่รับสายโทรหาจิกก็ได้สะอ่อนบ่ดอกซ้ำมี ละคือกระดอกกระเดีย ละคือกระดอกกระเดียเฮ็ดให้เบียปันปล่อยมัน ละเมียบ่ลงห้อยกัน สินาดวันประชุมต่อ สินาดวัน ประชุม ต่อ อ่า ต้องมีใส่กันครับ ออนซ่อนเด้ได้ยินเสียงดนตรีกันไหน อยากไปวันละบร้อยหาไส้เบ็ดผู้เดียวบ้างเด้ โอ้ยคือเห็นเถ่าอยู่เฮียนเดี๋ยวสังว่าเป็นที่ใช่เนาะ แล้วล่ะผู้หนึ่งไปใส่ล่ะ โอ้ยไป หัวคนเดียวกันแล้วนะว่าหน้าสีมามีปัญหาซ้ำนี่ เถียงกันปันว่าเด็กหน่อยเป็นหยังคือบ่คอยเว้ากันดีๆผู้ใหญ่ก็บ่เป็นผู้ใหญ่ลำลีลำไล่เว้าจังสั่นจังสี่อีน้อยก็ญาติเก่งหลายเจ้าของมาใหม่ก็อ่อนเขาเนี่ยดี อีกิ๊กก็จะเอาแต่ใจผัวหลุดสิตายสิเฮ็ดตั้มไผดี โอ้บ่ผู้ใส่แห่งหายากหรือมันสู้อยากเป็นไม่ห่างสันติยังว่าจะให้สวรรค์นะฉันแล้วเอาล่มใส่กันก็จะสั่นกันหลายที่เข้าใจบ่คำมาตอบเข้าใจว่าคำมาตอบย้อนจากให้ออมซ่อมเมียถือกันดี โอ้ยนอนายเป็นจังสีจังอกแต่คือว่าที่ปัญหากันยานกันอยู่เรื่อยที่ใส่เทแน่นอนคนตอบยอดมันก็แม่นแนวดีแต่ก่อนมีเวลาอยู่ผู้ใดก็ย่อย่อจังหาสองมาเป็นรองเรียกเข้าแถบให้กิ๊กแก้เหงาอยากได้นาอ้างมูคนปาทูพันก็ถือกันซ้ำมาทำให้คิดลายจำเป็นต้องเปิดประชุมไม่งั้นก็คงไปจนถึงวันตายภาระโรคร้อนทุกวันเมียไม่ถูกกันมันแห่งออนไลน์ผู้ใหญ่ใครเข้ามานี่ผู้น้อยใครเข้ามานี่อีนางกิ๊กกับมึงยาเฝ้านี้ให้มาห้อมอยู่นี่หัวสีตอมใส่ตา มันในบ้านไอ้เมืองเขาหูมอมีผัวรอไอ้พ่อว่าดอกลาก็ใจเจ้าสุคนเพื่อนกันบนผัวยังบอหนหวยเป็นอย่างนอกคนสวยบ่ถือกันน้อยเจ้าผัวทุกเขาให้พากันรับแน่แน่นายเอ้ยเกิดว่าผัวนี่แย่นายแท้จังใดอย่ากดไหลทำไมรักเร็วจังเว้ามาแห่งสังสิผามันซะบ่จ้าให้พ้องให้พ่ออีกเหนือบ่ลงกระยายผัวลงทัน ฝ่ามือใส่หูเด้อฝ่ามือใส่หูเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าเพลงมหันอาจารย์สรเพชรลองไปเนาะเพลงเล่าเพลงอ่าหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือใช่ไหมคู่กับน้องนุชดวงชีวันนะครับแต่ผมก็มีคู่คู่คู่โอ้โหผมกันอ่าน้องแดงหน้ายานมาดิ เอาว่าให้มันลึงกันไว้ฮะมันเออ เปิดซ้ำเมียวไข่บ่มานั่มจะได้ยิน แล้วก็จะร้องเพลงคู่ในทำนองเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือนะครับเพราะว่าเพลงนี้ขนาดใครเอาไปร้องก็ยังดังเป็นเป็นเป็นทำนองก็ได้นะน้องนะ โอ้ยมาวันนี้ก็ดูสวยขึ้นเยอะเนาะ อ่าว่ามันคอยต้องย่องเยาเด้ เออเอาเปิดไม่ได้ไหมโอ้ยหนอมามาชนบทเถอะเนาะ เจ้าเจ้าเปิดไม่ไปเอิญเลยเด้
หนูเปิดบ่เป็น
เปิดเป็นยุคพันโมเลงให้เจ้าเสียวๆหัน เสียวห้องเขาลองเพลงลม ลมหน้าเข่าเสาหน้าเกิดแต่ว่ามันคนละคนละเนื้อ
พี่น้องนุช
นะ อ่า
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตด้วยจ้า
น้องนุชก็นั่ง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 ดูอยู่อย่าว่ากันนะคุณนะ <laughs> คุณเด็กคุณผู้ใดอีกมันธรรมดาเด้เอาคืนนะคืนลมหน้าเข่าสาวกะปิโอสาวหน้าเกลือ
ขออนุญาตจ้าเด้อ
ที่เพิ่นลองละ อ่า รบกวนเพลงนี้เพลงสุดท้ายครับศิลปินยังเหลือเยอะ ทำนองหนุ่มหน้าข้าวสาวในเกลือของอาจารย์สรเพชรและก็น้องนุชดวงชีวัน บ้านพี่กินปลาลา ปลาลา มันก็มีแต่หนอน
บ้านเอากินจอนบอนจอนบอนกับก้อยกับออก
บ้านของพี่กินแต่ผักตำลิน
ส่วนบ้านลูกพินกินแต่ผักคัน
พี่อยากบ่ายของน้องของน้องคือสีทอสองนิ้ว
อยากคอนตอกสิว ตอกสิวให้เจ้ามาบายโลก
บ้านของพี่ปลูกตั้งแต่ข้าวโพดขอบคุณครับ
มายามโลดพันยังถูกยาเมา
พี่จึงหลงตาเมา ตาเมา มามักสาวขี่เฮียน
น้องบอกให้ขึ้นเฮือน
สาวขี่เฮียนอย่าเว่าใหญ่ ที่สิไปลักหลอนลักหลอนเต้าสิว่าจังใด
ให้มาทางคอไก่ คอไก่เด้อจะมีปองขึ้น
ห่วยหาไม่ใจไงแท้ คือรถปีจะนุ่งแต่กางเกงในมานนะ
ถ้ามาจริงๆสิเอาไฟ เผาหำ
โอ้ย
ลูกขอไม่
พอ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  ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับเพราะ
แค่นี้นะ
ขอประทานเอาให้ครูบาอาจารย์และพระอาจารย์เด้อที่โอเลี้ยงพระมัน
ขอกราบนมัสการขออภัยนะเจ้าค่ะบางสิ่งบางอย่างค่ะ
ที่จริงที่จริงเรียกมันยากกว่านี้คนยุดีก็เรียกประกาศว่าสื่อ อะไรครับเอาสำนีน้องๆเนาะ
ค่ะ
มาพบปะกับพี่น้องที่นี่ก็ถือว่าช่วยกันใช้งาน
สนุกสนานขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยนะคะที่ให้หนูมาสนุกสนานเบิกบานเนาะ
ที่จริงที่จริงอยากคุยกับแฟนของน้องนนท์แต่เสียใจนะครับเพราะว่าผม พูดภาษาคุณไม่รู้เรื่อง
Hello Hello lady and gentlemen Look come here sing a song. Thank you very much.
เออ
Thank you.
ไปว่ายังไม่เต็มหมัดกับสิงคโปร์เท่าไหร่ แม่นว่าเอา โอ้ที่เขาว่าไม่รู้เลี้ยงมัดกับเขาละซองสิงคโปร์ อันนี้เรื่องซอง
I sing a song I sing a song I sing a song.
เลยซองเหมือนไหม อ่ะ
Look come here sing a song. You Papa silly.
พูดอ่ะลูกคำ
<laughs> Thank you very much.
ลูกคำเมียไปแล้วโอ้ยมันคือพอดีมันใช่ เอาอย่างนี้เขาเรียกกันเนาะเอาคิดนี่เนาะนักร้องเยอะครับให้พี่น้องเจ้าสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนลำรวยทนกันทั่วหนาเด้ออยากด้วยผู้ใดปรารถนาเอาสุขุสุขคนสมหวังครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ